เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ติดมากับภาพถ่าย คุณคงเคยได้ยินเรื่องภาพถ่ายติดวิญญาณกันมามากแล้ว ผมเป็นคนหนึ่งที่สนใจและชอบดูรูปภาพประเภทนี้ มันทั้งน่าทึ่งและน่ากลัว กระทั่งวันหนึ่ง ผมก็ได้ประสบพบเจอมันเข้ากับตัวเอง แถมยิ่งสยองกว่าเดิม เพราะผีในภาพ มันตามผมกลับมาบ้านด้วย เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ผมไปเที่ยวน้ำตกที่นครนายกกับเพื่อนๆ ผมเองเป็นคนต้นคิด และนัดแนะกับเพื่อนฝูงอีกเกือบสิบคนไปเที่ยว พวกเราเรียนจบมัธยมปลายที่โรงเรียนเดียวกัน สนิทกันมาก มากจนไม่ต้องรอให้ถึงวันคืนสู่เหย้า เราก็นัดพบกันได้เป็นฝูง พวกเราทั้งหญิงและชายออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด เพราะกะว่าจะไปเช้าเย็นกลับ ตัวผมเองนั้นมีรถตู้อยู่คันหนึ่ง จึงอาสาว่าจะขับรถตู้ไปให้ วันนั้นผมขับรถตู้บริการไปรับเพื่อนๆจนถึงบ้านทุกคน นับว่าสะดวกสบายดีมากๆ โดยพวกเพื่อนๆผู้หญิงก็เตรียมอาหารสำหรับปิกนิกกันมาอย่างเพียบพร้อม ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม เราไปถึงที่น้ำตกกันช่วงสายๆ วันนั้นที่น้ำตกนั้นคนน้อย เพราะไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์ เราจึงสำเริงสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน ทั้งถ่ายจากมือถือและกล้องดิจิตอล ซึ่งผมเองก็เพิ่งซื้อกล้องใหม่มาตัวหนึ่ง ราคาหมื่นกว่าๆ จึงค่อนข้างจะเห่อกล้องพอสมควร พอยามบ่าย อากาศค่อนข้างอบอ้าว แต่เราก็เล่นน้ำกันจนค่อนข้างหนาว และเราก็นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ครึ้ม ลมแรงจึงพอคลายร้อนกันไปได้บ้าง จนพอเล่นน้ำกันไปได้อีกสักพักใหญ่ๆ เพื่อนๆก็เริ่มเหนื่อย เลยพักความโลดโผนโจนทะยานกันชั่วครู่ บางคนก็นอนผึ่งพุงจนเคลิ้มหลับไป พวกผู้หญิงก็เริ่มจับกลุ่มคุยกันอย่างลืมโลก ส่วนตัวผมก็ปลีกตัวเดินลัดเลาะไปตามแนวหินและร่มไม้ พร้อมกับหยิบกล้องมาถ่ายรูปตัวเองบ้าง ถ่ายวิวสวยๆบ้าง จนจังหวะหนึ่ง ที่ผมยืนพิงหินก้อนใหญ่ ด้านหลังหินนั้นเป็นกอไผ่ใบสวย และเห็นน้ำตกอยู่ข้างๆแอ่งน้ำตรงนั้นลึกแค่เข่าแต่น้ำเย็นเฉียบ ผมหันกล้องเข้าหาตัวเองและกดชัตเตอร์ เพื่อถ่ายเซลฟี่กับวิวสวยๆด้านหลัง พอถ่ายเสร็จ ก็กดดูภาพที่เพิ่งถ่ายมา ก็รู้สึกว่าภาพยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ จึงตั้งใจว่าลบทิ้งดีกว่า แต่ก่อนที่ผมจะกดลบภาพไป สายตาผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ในภาพนั้น เห็นใบหน้าผมกำลังทำท่าเก๊กหล่ออยู่กลางภาพ แต่นั่นไม่ใช่จุดสำคัญ ด้านหลังผมต่างหากที่น่าสนใจ เยื้องไหล่ซ้ายของผมทางด้านหลัง ลึกเข้าไปในดงไม้ มีใบหน้าของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ปรากฏอยู่ตรงนั้น ผมหันขวับไปมองตรงจุดนั้นทันที แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ที่ตรงนั้นว่างเปล่า ผมกลับมาจ้องดูในภาพ มันมีอะไรบางอย่างที่บอกกับผมว่า ผู้หญิงที่เห็นในภาพนั้นไม่ใช่คน ลักษณะของเธอเหมือนภาพโปรโมทหนังผีไม่มีผิด ผมยาวยุ่งเหยิง หน้าดำมอมแมมด้วยคราบเลอะเทอะ ซึ่งผมแน่ใจ ว่ามันคือคราบเลือด ดวงตาไร้แววของเธอเบิ่งค้าง ปากอ้าคล้ายกำลังส่งเสียงออกมา ใบหน้าของเธอนั้นมีแววของความเจ็บปวด หวาดกลัวสุดขีด และความตาย ยิ่งผมดูภาพนั้นเท่าไหร่ ความรู้สึกเหล่านั้นก็ยิ่งชัดขึ้น ผมรีบเอาไปให้พวกเพื่อนๆดู พอดูเสร็จทุกคนก็สติแตกกันกระจาย ที่เมาอยู่ก็หายเมา ที่ง่วงเหงาก็ตื่นโพลง พวกผู้หญิงก็ลืมไปแล้วว่ากำลังปรึกษาปัญหาหัวใจกันอยู่ ภาพนั้นทำให้พวกเราฮือฮามาก ถามหาที่มาที่ไปของผู้หญิงในรูปกันให้ควัก ในที่สุด ก็ได้รู้จากแม่ค้าแถวๆปากทางเข้าน้ำตกว่า เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง มากระโดดน้ำตกตายที่นี่ ดูท่าทางเหมือนเป็นชาวบ้าน แต่เป็นใครมาจากไหนไม่รู้ เธอมาตายคนเดียว ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันกู้ศพของเธอขึ้นมา และนำร่างที่ยับเยินของเธอไป แต่จนกระทั่งป่านนี้ก็ยังหาญาติของเธอไม่พบเลย วันนั้นผมกลับบ้านด้วยอาการขวัญหนีดีฝ่อ ในใจก็คิดวนไปวนมาว่า เอาละสิ เจอเข้ากับตัวเองแล้วทีนี้ เป็นไงล่ะ ผมไม่ได้ลบรูปนั้นทิ้ง แต่เอามาให้พ่อแม่และญาติพี่น้องดู ก็เป็นที่ตื่นเต้นฮือฮากันทั้งบ้าน หลังจากกลับมา ผมก็เก็บกล้องตัวนั้นไว้ในตู้เสื้อผ้าด้านปลายเตียง มันสงบนิ่งอยู่ในนั้นอย่างน่าพรั่นพรึง เพราะมีรูปผมกับผีติดอยู่ แล้วเรื่องหลอนๆในบ้านผมก็เริ่มเกิดขึ้น กลางดึกคืนหนึ่ง ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังออกมาจากตู้เสื้อผ้า ทีแรกก็คิดว่าฝันไป แต่มันชัดมากๆ เสียงเหมือนเธอนั่งคร่ำครวญอยู่ในตู้นั้นจริงๆผมผวาตกใจ รีบลุกไปเปิดไฟ แต่ไม่กล้าเปิดตู้ แล้วจึงตัดสินใจไปนอนห้องแม่แทนในคืนนั้น ผ่านจากคืนนั้นไปไม่กี่วัน ผมตัดสินใจอัดรูปนั้นเก็บไว้ และลบภาพในกล้องทิ้ง โดยหวังว่าอาถรรพ์ของมันจะหมดไป แต่ผมคิดผิด เสียงร้องไห้คร่ำครวญยังคงมีอยู่ จนผมต้องเอากล้องไปเก็บไว้ในห้องเก็บของแทน คราวนี้เธอไม่ได้อยู่แค่ในตู้เสื้อผ้า แต่เพ่นพ่านไปทั่วบ้านเลย พี่แม่บ้านซึ่งตื่นแต่เช้ามืดเป็นคนที่เห็นแบบจังๆ เป็นผู้หญิงผมยาวรุงรัง นุ่งผ้าถุง สวมเสื้อสีทึมๆ สภาพดูสกปรกมอมแมม เธอเดินช้าๆเหมือนลอย อยู่ตรงนั้นตรงนี้ทั่วบ้าน ส่วนคนอื่นๆในบ้าน ก็เห็นเธอคนนี้แวบๆอยู่ตามที่ต่างๆในบ้านกันทุกคนเช่นกัน ซึ่งทุกคนก็กลัวกันมาก รวมทั้งผมด้วย และถึงแม้พวกเราจะใส่บาตรทำบุญไปให้แล้ว เธอคนนั้นก็ยังไม่ยอมไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านเรา จนทุกคนในบ้านเริ่มจะอยู่กันไม่ได้ ผมสงสารแม่และหลานๆที่ต้องกลัวผีใครก็ไม่รู้ ที่ผมพาเข้าบ้านโดยไม่รู้ตัว เมื่อหมดปัญญาแล้ว ผมเองจากความกลัว ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความหงุดหงิดและความโกรธ จึงตัดสินใจโวยวายออกไปอยู่คนเดียว แต่ก็หวังจะสื่อกับเธอคนนั้นอย่างจริงจังด้วยเหมือนกัน โดยผมโวยวายไปด้วยอารมณ์หงุดหงิดว่า ตามผมมาทำไม ที่นี่เป็นบ้านของผม อย่ามารบกวนดีกว่า กลับไปซะ ไม่งั้นผมจะสาปแช่ง ให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด ให้ทนทรมานอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่น่าเชื่อ ว่าด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้เอง เรื่องสยองเรื่องนี้ก็ยุติลง อยู่ๆเธอคนนั้นก็หายไป ผมไม่รู้สึกว่ามีผีแปลกหน้าตนนั้นอยู่ในบ้านอีกเลย นับแต่นั้น แม่บอกว่า เป็นเพราะจิตของผมที่โกรธจนไม่กลัว และบอกผีอย่างจริงจังว่าให้ไปซะ แต่ถึงแม้ว่าแม่จะบอกอย่างนั้น แต่ตัวผมเองก็ไม่แน่ใจ ว่ามันจะเป็นเพราะอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ซึ่งหากคุณต้องเจอกับปัญหาแบบที่ผมเจอ คุณจะลองใช้วิธีที่ผมทำก็ได้ แต่ผมขอไม่รับประกันผลใดๆ และขอแนะนำว่า ให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ จะดีกว่า หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ